สวัสดีครับ อยู่กับช่องเสี่ยตั้มรถไถซิ่ง channel นะครับผม อันนี้มันเดือนกว่าครับ เดือนครึ่งครับ1 เดือนครึ่งแล้วครับ ใส่ปุ๋ยครั้งแรกไปแล้ว ฝนเพิ่งตกเมื่อคืนนี้ครับ ตกใส่แบบ พอให้ดินชุ่มฉ่ำนะครับผม ก็ ไม่ถือว่าตกแรงมากนะครับ เอาง่ายๆพอดินเปียกครับ ดิน ปุ๋ยละลายนั่นแหละครับ ก็น่าจะได้กินปุ๋ยนั่นแหละ เริ่มเขียวขึ้นเดี๋ยวเห็นชัดเจนขึ้นนะครับ ก็อีก2 เดือนเจอกันครับผม แปลงมานี้เพิ่งใส่ปุ๋ยเสร็จครับผม มัน2 เดือนกว่าครับ ใส่ปุ๋ยครั้งแรกครับผม ใส่ปุ๋ยครั้งแรกครับ เอารถเข้าร่องนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ร่องสะอาดมากครับผม ก็ไม่ได้เอาหญ้าอีกนะครับ ใส่ครั้งนี้ก็จบแล้วครับผม คือใส่ครั้งนี้ก็พอแล้วนะครับ ผมขุดดูหัวมันแล้วมันก็มีอยู่นะครับผม หัวมันก็แตกอยู่ครับ หัวแตก นี่ประมาณนี้ละ ประมาณ4 หุนนะครับ นี่เหล็กตัวนี้เลยนะครับ หัวมันนะครับ แต่ไม่ดกนะครับ ไม่ดกแต่มีหัว บางต้นก็ดก บางต้นก็ไม่ดกครับผม เอาง่ายๆ คือปกติเนี่ย หัวมันก็อาจจะมี10 หัวนะ อันนี้เราพูดถึงนะ10 หัว แต่พวกใบหยิกใบด่างเนี่ยมันก็อาจจะเหลืออยู่ประมาณ5 หัวหรือ ต้นสมบูรณ์หน่อยก็7 หัวครับผม มันก็จะหายไปเกือบครึ่งนึง หายไปเกือบครึ่งนึงครับผม ทำยังไงได้ครับ มันเป็นโรคแล้ว เอาทิ้งก็ไม่ได้ครับ เสียดายครับผมบำรุงอย่างเดียวนะครับผม แนะนำให้บำรุงอย่างเดียวเท่านั้นเลยนะครับ ไม่มีวิธีอื่นแล้วครับผม สอบถามทาง เกษตรทางอะไรแล้วก็บอกว่าให้ถอนทิ้ง เอาละมันไปทิ้งไกลๆจากไร่จากสวน เผาได้ยิ่งดี หรือไม่งั้นก็ กลบดินนะครับ มันก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าลงทุนไปแล้วนะครับผม แปลงใหญ่ก็เปลี่ยนเหมือนกัน มันก็สวยนะ มันก็มีหัว แปลงใหญ่ก็หัวดกนะครับ ก็เป็นคูหลังเต่านะครับพี่น้อง คูหลังเต่าครับเมตร 40นะครับเมตร 40ทำรุ่นมันง่ายสุดคือเมตร 40นี่แหละครับ ผมการันตีเลยเมตร 40คือจบเลยนะครับ ทำง่ายคูสวยด้วยครับ ถ้าเมตร 30คูจะแหลม นะครับ คูจะไม่แหลมเท่าไหร่หรอกแต่มันคูมันเล็กไป เวลาฝน มาฝนอะไรเงี้ย มันก็จะชะดินลงนะครับผม แต่อันนี้มันเป็นหลังเต่าพอดีเลย พอดีสวยนะครับผม นี่ เนี่ยฮะเห็นไหมเดี๋ยวมันก็คุมร่องเองของมันนะครับผม ยิ่งข้างในมันยิ่งคุมร่องแล้วมัน2 เดือนกว่าเองนะครับผม ถ้า3 เดือนเนี่ยก็จบแล้วเนี่ย ก็อีก2 อาทิตย์อ่ะจบเลยครับ2-3 เดือนเนี่ยคุมร่องแล้ว นะครับ3 เดือนน่าจะคุมร่องแล้วแหละ ก็ค่อยมาเดินดูว่าต้นไหนไม่สมบูรณ์เราก็เอาปุ๋ยมาอัดมันอีกนะครับผม ก็ได้แต่บำรุง เท่านั้นแหละครับผม ทำอะไรไม่ได้แล้วครับฉีดยาตัวไหนก็ น่าจะไม่มีหรอก ผมว่านะ ฝากติดตามด้วยนะครับผมช่องเสี่ยตั้มรถไถซิ่ง channel นะครับผม วันนี้ก็จะไปดู70นะครับว่ามายก ล่องแต่ยังไม่เห็นเลย เดี๋ยวไปติดตามดูครับเนี่ย มันไม่สวยตรงนี้ครับตีความเสียหายตรงไม่มันไม่สวยคือมันเป็นดินทรายนะครับเนี่ยตรงนี้ตรงปีเลย นี่ นิดเดียว เกือบไร่นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ